สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะพา FC ไปไหว้พระ วัดสวยที่พระประแดงและกราบสักการะองค์หลักเมืองพระประแดงกันนะครับ ศาลหลักเมืองพระประแดงจะตั้งอยู่ติดกับตลาดพระประแดง เป็นศาลที่มีองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีผู้มัก มากราบไหว้ขอพรขอความเจริญรุ่งเรืองให้ค้าขายดีมีโชคลาภกันเป็นประจำ วัดทรงธรรมวรวิหาร ตั้งอยู่ บนถนนทรงธรรม เป็นพระอารามหลวงชั้นโท สร้างพร้อมกับการสร้างนครเขื่อนขันธ์หรือพระประแดง สมัยรัชกาลที่2 เป็นวัดที่สร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมแบบมอญ จุดเด่นที่แปลกตาเป็นพระเจดีย์3ชั้น ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ มีพระอุโบสถพระวิหารก่ออิฐถือปูนประดับช่อฟ้าใบระกา เป็นวัดที่สวยงามหาดูได้ยากแห่งหนึ่ง ซึ่งสำหรับสายมูแล้วภายในวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ องค์พญาครุฑ พระทันใจ เทพทันใจ พระเศรษฐีนวโกฏและรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์หลายองค์ วัดคันลัดเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์เป็นวัดที่สร้างสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์โดยชาวรามัญที่ย้ายถิ่นฐานมาจากปทุมธานีและนนทบุรีได้มาบูรณะวัดและ ให้ยกเอาวัดเป็นวัดประจำชุมชน มีพระอุโบสถที่งดงาม ภายในวัดประดิษฐานหลวงพ่อหินอ่อน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระมันตเร ศิลปะแบบมอญที่งดงาม วัดกลาง เป็นอีกวัดที่สร้างขึ้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์โดยชาวมอญ เดิมชื่อว่าวัดเกร็งหรือแปลว่าวัดคลอง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2418 ภายในวัด มีพระอุโบสถศาลาการเปรียญ มีพระเจดีย์ที่เป็นรูปแบบระหว่างทรงมอญกับทรงไทย วัดจะมีประติมากรรมรูปหงส์ประดับไว้หลายจุด ภายในศาลา จะมีประดิษฐานพระพุทธรูป ทั้งรูปแบบไทยและรูปแบบของมอญให้กราบไหว้สักการะบูชา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ